ส่วนเรื่องโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็ยืนยันว่าคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ก็ได้รับแน่นอนนะฮะเรื่องของโครงการแจกเงินหรือที่เราเรียกว่าดิจิตอลวอลเล็ตกันเนี่ยนะฮะแต่ว่าจะแจกเป็นเงินสดเนี่ยนะฮะคุณทักษิณบอกคนที่อายุต่ำกว่า หกสิบ ปีให้รอไปก่อนกำลังจัดระบบเทคโนโลยียืนยันว่ารัฐบาลนี้ทำอะไรแล้วเนี่ยทำฮะพูดแล้วก็ทำนะฮะแต่บางทีก็มีอุปสรรคคนนั้นขวางนิดขวางหน่อยสะกิดนิดสะกิดหน่อยเราฟังพอเสร็จทำต่อไปไม่สนเพราะว่ายืนยันรัฐบาลเนี่ยคิดดีแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์นะคิดดีแล้วเรารับฟังไม่วอกแวกทำแน่นอนขณะเดียวกันคุณทักษิณก็บอกฮะเนี่ยก็ผมบอกแล้วครับฟังไปฟังมานึกว่าเป็นนายกตัวจริงเนี่ยนะฮะโครงการดีๆเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตราบใดที่เป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะและพี่น้องประชาชนย้ายความไว้วางใจและก็พูดเลยตราบใดที่ทักษิณยังมีชีวิตอยู่คิดแต่เรื่องจะให้ประเทศอย่างเดียวแต่ต้องการกำลังใจเห็นแบบนี้บอกไม่ได้เข้มแข็งอะไรมากมายวันนี้หลายๆอย่างที่ปล่อยผ่านเลยนานมาก็ต้องกลับมาแก้ไขตนยังคิดโน่นคิดนี่ให้พี่น้องได้อยู่ขอเพียงพี่น้องอย่าลืมตนต้องการต้องให้เอาตนไปใช้ตราบใดที่ตนก็คือทักษิณเนี่ยยังมีแรงทำงานได้อยู่ต้องเอาตนไปใช้ตอนนี้ก็เจ็ดสิบห้าแล้วเหลือเวลารับใช้พี่น้องได้อีกสี่สิบปีโอ้คุณทักษิณ
ค่ะ อืม ฮะ ทะลุร้อย
ทะลุร้อยฮะคือแสดงว่าคุณทักษิณตั้งใจอยู่ถึง้ร้อยกว่าปีเลยนะฮะอ่ะก็เป็นสิ่งที่คุณทักษิณตอนนี้ไปหาเสียงฮะก็อย่างที่บอกไปว่าเวทีเลือกตั้งท้องถิ่นถือว่าสำคัญแล้วก็ถือว่าคุณทักษิณเองก็กลับไปเจอกับเรียกว่าบรรดาบ้านใหญ่ทั้งหลายด้วยนะครับผม
โอ บรรดาเออ ใช่ใช่เออตอนนี้รัฐบาลดันแบบหลายโครงการมากนะ ตั้งแต่ต้นปีก็จะเป็นอะไรคะดิจิ
ใช่
t a ลวอลเล็ตที่จ่ายเป็นเงินสดใช่ไหมคะมาตอนนี้บ้านเพื่อคนไทย
ถูกต้อง บ้านเพื่อคนไทย
แล้วบอกจบบ้านเพื่อคนไทยจะดัน
อืม
Entertainment Complex ต่อ
ใช่
โอ้โห เดี๋ยวนี้แบบหลายหลายแบบหลายโครงการอะมาไม่หยุดหย่อนเลยนะคุณต่วย
ครับผม